ใต้ปีกนางเอกมาเฟีย บทประพันธ์โดย สวิชญา ให้เสียงพากย์โดย มาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่หนึ่ง ไม่ใช่มาเฟีย แต่เป็นนางฟ้า ให้ตายเถอะ หล่อนไม่ชอบสายตาของคนที่ถูกตั้งฉายาลับๆ ว่านางเอกมาเฟียเลย นวิยามายาหวัน นางเอกตัวท็อปของช่อง ไทม์พลัส กำลังใช้สายตามองด้วยความดูแคลน ดูก็รู้ว่าคงมาจากอาภรณ์ที่สวมใส่ ก็นั่นมันเป็น character นางร้ายสุดแซ่บที่หล่อนต้องสวมบทบาทตั้งหาก ถึงต้องมาแต่งกายด้วยเสื้อซีทรูสีดำ ด้านในคือบราเซียสีแดงเพลิง ตัดกับผิว กระโปรงก็สั้นจู เดินเหินลำบาก ยังมีรองเท้าส้นเข็มสี่นิ้วนั่นอีก พยุงตัวแทบไม่อยู่ ปวดไปทั้งขา แต่ก็ต้องปั้นหน้าฉีกยิ้ม ทักทายสื่อมวลชน นักข่าว หลากหลายสำนักที่มาทำข่าว ยายนางเอกมาเฟียยังมองไม่วางตา จนคนที่มั่นใจในตนเอง ถึงกับรู้สึกอึดอัด จึงก้มมองสำรวจตนเอง มีอะไร เจ๊แมนนี่ซึ่งเป็นผู้จัดการถาม หนูมีอะไรผิดปกติปะเจ๊ ก็ไม่มีนี่ เจ๊แมนนี่สำรวจเด็กในสังกัดตนเองก่อนส่ายหน้า เหรอ ก็เห็นยายคุณนัทจ้องตลอด ก็นึกว่ามีอะไรผิดปกติ แมนนี่หันไปทางนาวิยา นางเอกสาวคนสวย ซึ่งบัดนี้เดินปลีกไปอีกฝั่ง คล้ายรู้ว่ามีคนกำลังเอ่ยถึงตนเองอยู่ อย่าไปสนใจเลย ฉายานางเอกมาเฟียไม่ได้มาเล่นๆ แกอย่าไปเหยียบตีนเขาเข้าล่ะ ไม่งั้นงานหายเงินหดแน่ ขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊ คนฟังตกใจไม่น้อย คาดไม่ถึงว่าผู้หญิงที่ทั้งสวย รวย และเก่ง จะมีอิทธิพลขนาดนี้ในวงการบันเทิง แต่ก็พอเข้าใจได้ ในเมื่อฝ่ายนั้นเป็นถึงหลานรัฐมนตรี และครอบครัวก็ยังมีธุรกิจสายการบินอีกด้วย เรียกว่าเส้นใหญ่พอตัว เพราะฉะนั้นหล่อนจะต้องฟังคำเตือนของผู้จัดการ อยู่ห่างๆนางเอกมาเฟีย อากาศยามเช้า ช่วงเวลาเก้าโมง แทบทำให้ผู้คนมากหน้าหลายตา ถึงกับเวียนศีรษะ คล้ายจะเป็นลม แดดร้อนจัดชนิดที่พื้นระอุขึ้นเป็นไอ หากก็ไม่มีใครคิดจะล่าถอยจากพื้นที่กลางแจ้ง เบื้องหน้าคือโต๊ะหมู่บูชาของไหว้ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหัวหมู ผลไม้ หรือขนมหวานต่างๆ ธูปเทียน พานดอกไม้วางใกล้ๆกัน พราหมณ์กำลังทำหน้าที่บวงสรวง เปิดกล้องละครเรื่องใหม่ของช่อง Time Plus ละครเรื่องใหม่อัดแน่นไปด้วยนักแสดงคุณภาพและมีชื่อเสียง หลังจากทำพิธีบวงสรวงเสร็จเรียบร้อย นักแสดงทุกคนต่างทยอยเดินเข้ามาในตึก เพื่อถ่ายรูปและสัมภาษณ์ตรง backdrop ละคร นักข่าวไม่ได้สนใจนางร้ายเช่นหล่อนมากนัก พอถามเป็นพิธีแล้วจึงถูกแยกออกมาสัมภาษณ์เดี่ยวตามแต่สื่อสำนักไหนต้องการ โดยมีเจแมนนี่ผู้จัดการคอยรันคิวให้ ปีนี้หนุ่มๆจะได้เห็นน้องมุกถ่ายแบบเซ็กซี่ส่งท้ายปีไหมคะ น้องมุกหรือมุกดาเสวกฤทธิ์นางร้ายเกรดบีที่ได้รับโอกาสให้มาแสดงละครในช่องยักษ์ใหญ่อย่าง Time Plus เป็นครั้งแรก เนื่องจากนักแสดงที่เคยถูกวางตัวไว้ เกิดท้องป่องต้องแต่งงานสายฟ้าแลบและถอนตัวไปในที่สุด ส้มจึงมาหล่นที่หล่อน อุ๊ย ปีนี้จะมีไหมนะ หนุ่มๆอยากดูมุกถ่ายเซตแบบไหนดีคะ แม่เสือสาวดาวยั่ว หรือนางฟ้าแสนบริสุทธิ์ หญิงสาวยิ้มกว้าง ยื่นหน้าเข้าไปใกล้กล้อง ตอบทีเล่นทีจริง แม้ในใจจะตรงข้ามกับใบหน้าก็ตาม มุกดารู้ดีว่าสถานะนางร้ายอย่างหล่อน ไม่มีช่องทางให้ทำงานอะไรมากนักในวงการมายา ส่วนมากก็เป็นงานถ่ายแบบเซ็กซี่ หรือไม่ก็รับงานล้างรถตามงานมอเตอร์โชว์ งานแบบนั้นเรียกทั้งกระแสและเงินเข้ากระเป๋าได้มากโข หากก็เต็มไปด้วยเสียงกลด่าสารพัด ยิ่งยามนี้มุกดายังอยู่ในสถานะนักศึกษาด้วยแล้ว ผู้คนในสังคมจึงมองว่าหล่อนชายเต้าไต่มากกว่าขายศักยภาพในการทำงาน และเพราะงานพวกนี้อีกเหมือนกัน ที่นำพาให้พวกเสียกระเป๋าหนักและเฒ่าหัวงู คอยส่งข้อความหรือโทรมาหาเจแมนนี่ ผู้จัดการส่วนตัว ไทยถามเรท งานกินข้าว เฮ้ งานกินข้าวบ้าบออะไร มื้อละแสนสองแสน กินหอยกินนมละสิไม่ว่า ถึงมุกดาจะเกิดมาในครอบครัวฐานะยากจน แต่ให้ไปขายเนื้อขายตัวแบบนั้น หล่อนไม่มีทางทำเด็ดขาด ถึงใครอาจจะมองว่านางร้ายเกรดบีอย่างหล่อน ไม่ได้ดีเด่นสูงส่ง คงดีแต่ขายเรือนร่าง แต่งตัวโป๊ไปวันๆ แต่ใครเล่าจะรู้ว่าแท้จริง มุกดาเป็นคนห่วงเนื้อห่วงตัว หากไม่ใช่คนรู้จักหรือแฟนคลับ หล่อนไม่ให้จับเนื้อต้องกายเลย มุกดายืนสัมภาษณ์สื่ออีกหลายเจ้า ใดๆล้วนเป็นเรื่องผลงานถ่ายแบบเซ็กซี่ ว่าปีนี้จะมีมาให้ชมหรือไม่ เนื่องจากปีที่แล้วหล่อนถ่ายแบบเซ็กซี่ให้นิตยสารไปถึงสามเล่มขายดิบขายดีจนตีพิมพ์ไปหลายรอบได้ค่าเหนื่อยแล้วยังได้เปอร์เซ็นต์การขายอีกมุกดาสุดแสนจะแฮปปี้หากปีนี้หล่อนคิดว่าคงไม่ถ่ายแล้วเพราะจะมุมานะเอาจริงเอาจังด้านการแสดงมากกว่าอยากลบคำครหานักแสดงไร้ความสามารถ มุกดาคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบทละครเรื่องนี้จะสร้างชื่อเสียงด้านการแสดงให้ตนเองไม่มากก็น้อย สื่อมวลชนรวมถึงนักแสดงบางคนต่างทยอยกันกลับจนเกือบหมดแล้วเหลือเพียงนักแสดงตัวหลักที่ต้องอยู่อ่านบทและซักซ้อมเข้าฉากกันก่อน ผู้กำกับให้นางร้ายอย่างมุกดาเล่นฉากที่ถือว่ายากอยู่เหมือนกันในเรื่องเป็นฉากที่ตัวละครอย่างมนตราต้องยั่วยวนให้พระเอกตกบ่วงหลงเสน่ห์ในเรือนร่างของตนเอง ฉากที่ผู้กำกับต้องการให้เปลือยกายท่อนบนซึ่งมุกดาไม่มีปัญหาหล่อนตอบรับและยินดีแสดงเป็นอย่างมาก หากยามนี้เป็นช่วงซ้อมจึงทำเพียงแซงแสดงสีหน้าส่งสายตาและท่าทางยั่วๆบดๆให้พระเอกเคลิบเคลิ้ม
เก่งมากมุก ดีเลย
ผู้กำกับชมอย่างออกหน้าออกตาสีหน้าพอใจและมีแววรอยเล่ห์บางอย่าง
พี่ชอบเวลาเราแสดงนะ รู้สึกสู่สาขึ้นมาทันที เหมือนจะโดนน้องมุกงาบจริงๆ
แล้วเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นจากนักแสดงและคนในกองถ่ายที่ร่วมประชุมกัน มีแค่มุกดาที่ยืนยิ้มแห้งๆรู้สึกไม่ดีที่ถูกพูดจาแบบนั้นใส่ต่อหน้าหล่อนรู้สึกราวกับถูกคุกคามทางเพศ แม้ฝ่ายนั้นไม่ได้ใช้มือจับต้องส่วนใดของร่างกายทว่าสีหน้าท่าทางรวมไปถึงคำพูดมันทำให้หล่อนรู้สึกกระอักกระอ่วนใจอยู่มากพอควร หากแต่นางร้ายตัวเล็กๆอย่างหล่อนคงทำอะไรไม่ได้มากนอกจากก้มหน้าก้มตายอมรับ เสียงมือกระแทกลงบนโต๊ะดังขึ้นถูกสายตามองไปยังร่างเพรียวที่กำลังหน้านิ้วคิ้วขมวดมองเขม็งไปยังผู้กำกับและเพราะนาวิยามองชายวัยกลางคนนิ่งๆจึงทำให้เขารู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวต้องทำทีเป็นขยับเสื้อผ้าให้เข้าที่เข้าทาง ท่าทางจะไม่อยากมีงานกำกับละครอีกนะคะพี่โชค น้ำเสียงเย็นยะเยือกเล่นเอาทุกคนในห้องขนลุกซู่แม้กระทั่งมุกดาเองก็รู้สึกกลัวอีกฝ่ายขึ้นมาจนต้องยกมือขึ้นกอดอกตนเอง นางเอกมาเฟียเป็นแบบนี้นี่เองขนาดผู้กำกับยังต้องเกรงใจ พูดอะไรก็ระวังงอกบนหัวหน่อยก็ดี ดวงตาคมกริบตวัดมองพี่โชคผู้กำกับ บ่งบอกถึงความไม่พอใจในที
โธ่น็อตพี่ก็พูดเล่นไปงั้นแหละอย่าถือสาเลย
พี่โชคหัวเราะกลบเกลื่อนพยายามทำให้บรรยากาศมาคุผ่อนคลายลงหากกลับไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่คิดสีหน้านาวิยายังคงเรียบนิ่ง คนที่จะตัดสินว่าจะถือหรือไม่ถือคือคนที่แสดงเป็นตัวละครมนตราค่ะไม่ใช่พี่ อีกครั้งที่นวิยาเอ่ยเสียงกดต่ำอารมณ์เดือดดาลอยู่ภายในจนพูดลอดไรฟัน เธอเกลียดที่สุดผู้ชายสันดานหมาแบบนี้ นั่นคำพูดจากคนที่ควรได้รับการยกมือไหว้ด้วยความเคารพอย่างนั้นเหรอ คงแก่เพราะอยู่มานานไม่ได้สะสมบารมีความดีอะไรไว้หรอก และอาจจะตายในไม่ช้าหากปากยังอับปรีเช่นนี้นวิยาไม่ตลกและรู้ได้ว่ามุกดาเองก็อึดอัดเพียงเพราะหล่อนเป็นนางร้ายเกรดบีอย่างนั้นหรือถึงต้องมาโดนเช่นนี้และเธอไม่ชอบ รู้นะคะว่าต้องทำยังไง ว่าจบคนที่ได้รับฉายานางเอกมาเฟียก็ลุกขึ้นยืนทันที หญิงสาวเอียงหน้าใช้สายตากดดันพี่โชคผู้กำกับความเงียบยังคงปกคลุมไอเย็นคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆจนรู้สึกหนาวเยือก
อย่ามีเรื่องกับนางเอกมาเฟียไม่งั้นงานหายเงินหด เออน้องมุกพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจอย่าถือสาพี่เลย
มุกดาตาเป็นประกายหล่อนแหงนหน้าขึ้นมองนางเอกมาเฟียเป็นคนแรกหากแต่ฝ่ายนั้นยังคงหน้านิ่งไม่ไหวติง มุกดากระพริบตาถี่ๆหันกลับไปทางต้นเสียง และขอบคุณที่ชื่นชอบการแสดงของตนเอง ถ้าไม่มีอะไรแล้วนัดขอตัวค่ะมีธุระลาค่ะ นางเอกคนสวยเดินสะบัดตัวทิ้งทุกคนไว้ในห้องเธอไม่สนใจว่าใครจะก่นด่าหรือนินทาลับหลังเสียเสียหายหายอยู่ไปก็มีแต่เรื่องน่าเบื่อและน่าหงุดหงิด ขายาวก้าวฉับไปยังรถปอร์เช่คันหรูหากก็ต้องชะงักเมื่อด้านหลังมีเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นดังรัวๆเข้ามาใกล้ หันไปมองจึงเห็นร่างสะโอดสะองกำลังวิ่งหน้าตั้งนมกระเด้งกระดอนตามแรงโน้มถ่วงของโลกนวิยาถึงกับลมหายใจติดขัดรีบสวมแว่นตากันแดดซ่อนสายตาพราวระยับไว้ เกือบไม่ทันแล้ว หล่อนหอบหายใจสูดอากาศเข้าปอดโน้มตัวมาข้างหน้ามือวางอยู่ที่เข่าแต่เพราะยามนี้หล่อนเปลี่ยนเป็นเสื้อสายเดี่ยวก้อนนมมาหือมาตรงหน้าจึงแทงตาเข้าอย่างจัง โคตรใหญ่ทำมาหรือเปล่าวะนวิยาสงสัยหากก็สะบัดหน้าหนีเมื่อเผลอทำตัวน่ารังเกียจแม้รูปร่างของเจ้าหล่อนจะถูกใจนางเอกมาเฟียอย่างเธอมากก็ตาม มีอะไรหรือเปล่า เออ คือหนูอยากมาขอบคุณคุณนัทค่ะเรื่องเมื่อกี้นวิยาลอบยิ้มกับสรรพนามแทนตนเองซึ่งขัดกับภาพลักษณ์สวยแซ่บเหลือเกินน่าเอ็นดูซะจริง อืม ไม่เป็นไร มุกดายิ้มกว้าง หล่อนเพิ่งสังเกตว่านาวิยานั้นตัวสูงกว่าตนเองอยู่มากเหมือนกัน ได้ยินมาว่าอีกฝ่ายเข้าวงการด้วยการเป็นนางแบบรันเวย์มาก่อน เกือบเกือบร้อยแปดสิบหรือเปล่านะ เพราะพระเอกอย่างก้องภพสูงร้อยเก้าสิบกว่าเลย มีหล่อนนี่แหละที่สูงเพียงร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเอง ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ เพราะคุณนัทเลยถึงทำให้หนูสบายใจขึ้น อย่างน้อยๆก็มีคนที่ไม่มองข้ามความรู้สึกของหนู ทั้งๆที่หนูเป็นแค่นางร้ายเกรดบี คนฟังเลิกคิ้วเล็กน้อย หากไม่ได้ถามออกไป เพราะเสียงมือถือดังขึ้นซะก่อน นวิยาจึงยกมือลาแล้วก้าวขึ้นรถหรูของตนเองไปทันที โดยมีมุกดายืนมองจนลับสายตา นางฟ้าของหนู บทที่สอง ต้องการเสียกระเป๋าหนัก มุกดาตรงมายังคอนโดมิเนียมขนาดเล็กของตนเองทันที วันนี้ไม่มีงานต่อ มุกดาเทคิวทั้งหมดให้กับการบวงสรวงและการเวิร์กช็อปการแสดง ใบหน้านวลยังมีรอยยิ้มประดับอยู่ เมื่อคิดถึงนางฟ้าคนสวยอย่างนาวิยา ผู้ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยในเวลาคับขัน หล่อนเลือกทิ้งอคติในครั้งแรกที่พบเจอ สายตาที่มองคล้ายดูแคลน คงไม่ใช่ นาวิยาแค่มีสายตาคมดุ ยามนั้นมุกดาถึงคิดว่าอีกฝ่ายกำลังใช้สายตาติเตียนการแต่งกาย ใครมันตั้งฉายาว่ามาเฟียเนี่ย นางฟ้าชัดๆ ทว่าอันที่จริงสายตาคมกริบราวกับมีดนั่น ก็พาเอาขนหัวลุกอยู่เหมือนกัน ระหว่างทางกลับบ้าน หล่อนจึงใช้เวลาเซิร์ชหาข้อมูลของอีกฝ่าย ลูกหลานคนใหญ่คนโตระดับประเทศ สวย รวย การศึกษาดี ไม่น่าเชื่อว่าจะมาทำอาชีพเต้นกินรำกินเช่นนี้ จากข้อมูลเห็นว่าเรียนจบบริหารจากบอสตัน แต่เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่อยากบริหารกิจการครอบครัวโดยไม่ถนัด และคิดว่าพี่น้องอีกสามคนที่เหลือคงทำหน้าที่ได้ดีกว่า นั่นจึงเป็นสาเหตุทำให้นาวิยาเดินทางเข้าสู่วงการบันเทิง มุกดาพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับฉายา ทว่ากลับไม่มีสักนิด ได้แต่เดาทางไปเรื่อย ว่าอาจจะเพราะเป็นคนจากตระกูลใหญ่ มีทั้งอำนาจและเงิน หากใครทำให้ไม่พอใจเหมือนวันนี้ ก็คงมีวิธีจัดการแบบวิถีเอลีทกระมัง มีข่าวลือเสียหายเล็กน้อย เรื่องทะเลาะเบาะแว้งในกองถ่าย จนต้องเปลี่ยนผู้กำกับ และคนที่มาทำหน้าที่ต่อ คือพี่โชค ผู้กำกับที่มุกดาพบวันนี้นี่เอง ถึงว่าเกรงใจคุณนัทนะ คงเพราะนาวิยาถึงทำให้เขามีงานจนทุกวันนี้ แสงวาบจากมือถือละความสนใจจาก iPad มาได้ คิ้วสวยขมวดมุ่นทันทีที่เห็นว่าหน้าจอแสดงชื่อของใคร มุกดาลังเลไม่กล้ารับสายจนเครื่องหยุดสั่น หากวินาทีต่อมาก็มีสายเดิมโทรเข้ามาอีกครั้ง หญิงสาวถอนหายใจ ตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาทาบใบหู
โอ๊ย กว่าจะรับสายได้ มัวทำอะไรอยู่ ชักช้าจริง
เสียงห้วนไม่สบอารมณ์ลอยตามสายเข้ามากระแทกหู มุกดาได้แต่ลอบถอนหายใจพลางส่ายหน้าระอา แม่โทรมามีอะไรหรือเปล่าคะ
มีเงินให้ฉันยืมไหม
นั่นไงไม่ผิดจากที่คิดไว้เลยจะโทรหาลูกได้ก็ต่อเมื่อเงินหมด แม่จะเอาเท่าไหร่คะ มุกดากรอกเสียงตามสายเอ่ยเข้าประเด็น หล่อนไม่อยากสนทนากับมารดาให้ใจต้องเจ็บไปมากกว่านี้ ตั้งแต่เกิดมารดานั้นไม่เคยได้เลี้ยงดูท่านแยกทางกับบิดาตั้งแต่หล่อนอายุได้แค่สองขวบ ไม่นานบิดาก็เกิดอุบัติเหตุเมาแล้วขับรถชนเสาไฟฟ้าตายคาที่ จากนั้นย่ากับปู่ก็เลี้ยงดูมุกดามาจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายก่อนท่านจะจากไปในเวลาไล่เลี่ยกันช่วงที่หล่อนกำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ตอนนั้นมุกดาเข้าวงการแล้วจากการชักชวนของเจ๊แมนนี่ที่เห็นแววขนาดยืนต่อคิวซื้อไอศครีมในห้างประจำจังหวัด หากแต่ก็เป็นเพียงตัวประกอบเล็กๆไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมาย จนกระทั่งมุกดาได้รับข้อเสนอให้แสดงเป็นนางร้ายในละครเรื่องหนึ่ง หล่อนรับบทเป็นเมียน้อยคนที่สามของพระเอก แม้เป็นเพียงบทเล็กๆและแสดงไม่กี่ฉากหากมันกลับทำให้ชื่อของมุกดาเสวกฤทธิ์มีชื่อค้นหาในอินเทอร์เน็ตมากที่สุดในค่ำคืนนั้นและวันถัดมา เมื่อเริ่มมีชื่อเสียงมารดาที่ทิ้งไปแสนนานก็กลับมา คราแรกมุกดาดีใจที่ได้พบท่านอีกครั้งทว่าพอรู้เจตนาว่าที่เข้ามาใกล้ชิดก็เพียงเพื่อเงินเท่านั้น มุกดาทะเลาะกับมารดาใหญ่โตท่านประกาศกร้าวตัดขาดความเป็นแม่ลูก หากไม่นานก็สมสารกลับมาขอเงินอีกครั้งหลังจากไปสร้างหนี้ไว้หลายหมื่น มุกดาจัดการใช้หนี้สินให้กำชับอย่าเล่นการพนันอีกและกินข้าวบ้างอย่ากินแต่เหล้า หากคนหัวดื้อนั้นไม่ได้ทำตามกลับยังเข้าบ่อนสร้างหนี้สินให้ลูกสาวมารับผิดชอบอยู่ร่ำไป
คราวนี้แม่ขอเยอะหน่อยนะลูก
มารดาเอ่ยเสียงหวานมุกดาแสยะยิ้มส่ายหน้ารู้ดีว่าคำว่าลูกที่ดูอ่อนหวานคนพูดไม่ได้มีความรักใคร่อย่างที่เปล่งเสียงออกมา เท่าไหร่คะ
ห้าล้าน
จำนวนเงินนั้นทำเอามุกดาอึ้ง ตาค้าง ปากขยับไม่ได้ มือเล็กกุมมือถือจนแน่น ก่อนคิ้วจะขมวดมุ่น สีหน้าเครียดขรึม แม่จะเอาไปทำไมตั้งห้าล้าน หนูไม่มีขนาดนั้นหรอกนะ ปกติก็แค่หลักหมื่น ทำไม
โอ๊ย แกจะถามอะไรมากความ แค่โอนเงินมาให้ฉันก็จบ
มารดาตวาดแวดเสียงแหลม จนต้องเอามือถือออกห่าง นางร้ายอย่างหล่อนไม่ได้ถูกจ้างให้ทำงานมากมาย เหมือนพวกพระเอกนางเอกนะ ถึงจะมีเงินมาเกือบทุกวัน แต่ก็เป็นเพียงจ็อบเล็กๆ โชว์ตัว เดินแบบ ค่าตัวไม่ได้สูง ไม่เหมือนกับการถูกว่าจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ อันนั้นได้เงินหกหลักถึงสิบหลักเลยก็มี หนูไม่มีหรอกแม่
จะไม่มีได้ไง แกไม่อยากให้ฉันมากกว่า อีลูกอกตัญญู ฉันไม่น่าคลอดแกมาเลย
แล้วคลอดมาทำไมล่ะ ทำไมไม่เอาขี้เถ้ายัดปากอย่างที่เคยพูด มุกดากระแทกเสียงใส่ หล่อนรำคาญเสียงแหลมที่แวดแวดใส่หู และคำพูดลำเลิกบุญคุณ
อีลูกเวร คอยดู กูจะเอาเรื่องนี้ไปบอกนักข่าว ว่าคนอย่างมึงได้ดีแล้วลืมแม่
แม่ ความบ้าของมารดา มุกดารู้ดีว่าท่านทำได้ แม้กระทั่งทิ้งหล่อนไปไม่ใยดียังทำได้ แล้วนับประสาอะไรกับทำลายชีวิตของหล่อนที่กำลังรุ่งโรจน์
ถ้ามึงไม่มีเงินให้กู กูก็จะทำให้มึงไม่มีที่ยืนในสังคม คอยดู
สายตัดไปแล้ว ประโยคสุดท้ายของมารดายังก้องอยู่ในหู มุกดาเครียดจนปวดหัว น้ำตาไหลหลั่งอาบแก้ม หล่อนกลัวว่าทุกอย่างจะจบลง หากมารดาทำอย่างที่ลั่นวาจาไว้จริงๆ กว่าหล่อนจะเติบโตและมีชื่อเสียงในวงการบันเทิง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ต้องไต่เต้าจากตัวประกอบเล็กๆ ออกอากาศไม่กี่วินาที จนตอนนี้มีแฟนคลับและผู้คนรู้จักเป็นวงกว้างแล้ว และเพิ่งได้รับบทบาทสำคัญในละครเรื่องใหม่ของช่อง Time Plus ซึ่งการันตีแน่ๆ ว่าชื่อเสียงจะต้องเพิ่มมากขึ้นทันทีที่ละครออกฉาย จะไปหาเงินมากขนาดนั้นมาจากไหนกัน มุกดาขบคิดจนปวดศีรษะ ต้องควานหายาแก้ไมเกรนกิน ไม่นานก็หลับไป ทั้งๆที่น้ำตาเกาะพราวอยู่บนหน้า เวลาแปดโมงเช้า เสียงกลอนประตูดิจิตอลดังขึ้น พร้อมกับร่างสูงใหญ่ของเจ๊แมนนี่ ที่เดินตามเข้ามาในคอนโดมิเนียมของเด็กในสังกัด แมนนี่ชะเง้อมองมุกดาที่นอนซบอยู่ตรงโซฟา อดแปลกใจไม่ได้ จึงเดินเข้าไปดู
นี่เหนื่อยขนาดไม่ได้อาบน้ำอาบท่าเลยเหรือยะ
แมนนี่สะกิดแขนเล็ก หากพบว่าเจ้าหล่อนตัวร้อนจีจึงรีบพลิกดูอาการ ใบหน้าเกลี้ยงเกลาซีดเผือด ทั้งแพรขนตายังซึมไปด้วยน้ำตา ไม่บอกก็รู้ว่าร้องไห้จนหลับไป แมนนี่รีบอุ้มมุกดาไปนอนบนเตียง จัดการเช็ดเนื้อเช็ดตัว และรอจนเจ้าหล่อนตื่น ครู่ใหญ่ ดาราสาวก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการเมื่อยขบ เนื่องจากนอนขดตัวอยู่บนโซฟาขนาดสองที่นั่ง นานหลายชั่วโมง เจ๊ เสียงระโหยเอ่ยเรียกคนที่นั่งเล่นมือถืออยู่ใกล้ๆ อ้าว ตื่นแล้วเหรอชะนี ลุกไหวไหม มุกดาพยักหน้าเบาๆ หากแมนนี่นั้นเข้ามาช่วยประคองด้วยความห่วงใย เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็กินยา ฉันจะโทรไป cancel งานค่ำนี้ก่อน cancel ทำไมคะ มุกดาคว้าแขนผู้จัดการส่วนตัวไว้ โอ๊ย ดูสภาพตัวเองด้วยค่ะชะนี ดูไม่ได้ คืนฝืนสังขารไปงาน ฉันกลัวแกเป็นลมหัวฟาดเวที ได้หามส่งโรงพยาบาลเป็นข่าวหน้าหนึ่ง ได้ดังระเบิด แต่อย่าดังด้วยเรื่องแบบนี้ดีกว่า มันจะตามมาด้วยข่าวลือว่าแกอาจป่องเลยเป็นลม เจก็เวอร์ไป ไม่เวอร์อยากเขาเรียกว่ากันไว้ดีกว่าแก แต่หนูไม่อยากยกเลิกงาน คนป่วยเอ่ยเสียงอ่อย ยิ่งยามนี้หล่อนต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก จึงอยากกอบโกยให้ได้มากที่สุด ไม่ต้องกลัวเสียเครดิตหรอก ผู้จัดการคนนี้ฉันเคลียร์ได้เพื่อนกัน ไม่เป็นไรค่ะ หนูไปไหว งานจัดตอนค่ำ นอนพักเยอะๆ ก็น่าจะดีขึ้น แมนนี่หรี่ตามองยายเด็กดื้อที่ปกติทำตัวน่ารัก แสนดี เชื่อฟัง ไม่เถียงสักคำ หากวันนี้กลับแปลกไป มีเรื่องอะไรที่ฉันต้องรู้ไหม แกเล่ามาเลย พอเห็นว่าดาราสาวในสังกัดทำท่าจะส่ายหน้าปฏิเสธ แมนนี่ก็ชี้นิ้วดักไว้ก่อน สุดท้ายมุกดาจึงยอมเล่าทุกอย่างให้ฟัง รวมถึงเรื่องของนาวิยาที่ช่วยหล่อนไว้ในห้องเวิร์กช็อปด้วย ถ้าเป็นฉันหน่อยไม่ได้ จะด่าหัวให้ แม่แกก็อีกคน มีแต่แบมือขอเงิน แล้วยังมาขู่ทำให้ชีวิตแกพังอีก โอ๊ย เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอแม่อย่างนี้ แมนนี่ขยี้ผมบนศีรษะจนฟูฟ่องสบถต่ออีกหลายคำ ซึ่งมุกดาเองไม่ได้ขัด โดยหล่อนเอ่ยปากเองไม่ได้ การฟังคนอื่นด่าแม่แท้ๆ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก พอให้ระบายสิ่งที่อัดอั้นออกมาได้บ้าง แล้วนี่แกทำไงต่อ เงินห้าล้านไม่ใช่น้อยๆนะ อย่าบอกนะว่าจะให้เงินในบัญชีทั้งหมดกับแม่ไปก่อน หยุดเลยค่ะชะนี แล้วแกจะเอาเงินที่ไหนกินที่ไหนใช้ เดี๋ยวแป๊บๆก็ต้องจ่ายภาษีแล้ว คอนโดก็ยังผ่อนไม่หมด รถอีก อย่ากตัญญูเกินจนทำให้ตัวเองเดือดร้อน แมนนี่ชี้หน้าอีกหน เขารู้ทันยายเด็กมุกดาดี จึงเอ่ยดักทางไว้หมด มุกดาถอนหายใจ ทิ้งไหล่ลงอย่างน่าอดสู สักพักกลับตาวาวขึ้นมา ราวกับคิดเรื่องดีๆได้ เจ๊ ว่า เจ๊พอจะรู้จักพวกเสี่ยกระเป๋าหนักๆไหม แนะนำให้หนูทีสิ
นี่นางชะนี